เอ้าโอ้ย อ๋อ มันดูดพลังเข้าไปด้วยอ่ะไอ้ปืนเนี้ยนะ มันคือการแลกเปลี่ยนใช่ไหมคือเราใช้พลังของมันแล้วมันจะดูดพลัง ที่เราใช้ไปคือเราใช้พลังไปอ่ะมันก็ต้องแลกเปลี่ยนกับ คนที่ใช้อ่ะนะแล้วพี่จีแมนถ้าใช้ ก็จะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ยแต่ว่าพี่แกสลบไปเฉยๆนะโอ้โหยังไง โอ้สลบเลย เจ็บหนักเอ้ยรอดไหมเนี่ย <laughs> นอนแล้วนอนเหมือนกัน โอ้โหโอ้ยเอ้า คือแกไม่รอดเหรอหรือไง หรือคนละคนใช่ไหมโอ้โห Skibidi แล้วก็คาเมล่าเต็มเลย โอ้ โอ้ระเบิดใครมา โหโอ้ มาเต็มเลยทีนี้ยูทูบเบอร์มาเต็มไปหมด นี่มันพลังแห่งยูทูบเบอร์อ๋อ ยังไงโอ้มองหน้ามองตา ปักโอ้ปากตาปากปากปากโอ้โหเรียบร้อยปากฉีก คำรามใส่เลยทีนี้ โอ้นี่มัน Silver นี่มัน ไอ้ Fantastic Four ใช่ไหมเอ้ยมาจากในหนังนะเนี่ยโหเอ้าล้มโอ้บินโคตรเท่อ๋อโอ้สเก็ตบอร์ดอย่างเฟี้ยว เหมือนกับ Diamond Head เลย ยังไง ปลาโอ้เข้าปากระเบิด โอ้โห โอ้แฟรงเกนสไตน์มาเพื่อดูดกิน โอ้โอ้มีช่องอีกแล้วแล้วยังไงอ่าฮะโอ้โหโอ้ย กินไปโอ้ยมันจะเก่งแต่ว่าก็ไม่รอดไอ้ มันแรงดูดมหาศาลมากตอนนี้มีใครมาข้างบนตอนนี้โอ้ลงมาแล้วลงมาแล้วทุกคนโอ้โห มีร่างแบบหุ่นยนต์ใช่ไหม หยุดนิ่งพร้อมยิง ดูดมากใช่ไหมก็ดูดไปเลยดูดระเบิดดูดปืนดูดลูกกระสุนไปซะอร่อยอร่อยนะจ๊ะลูกหลานโอ้ย ยังไง โอ้โอ้ยต่อยโอ้โหปากฉีก ยัดยังไง ต่อยโอ้ เข้าหูเลยบอกเลยว่าแค่ที่หูให้นะจ๊ะ ตอนนี้ Speaker โคตรเท่ โอ้โหสแกนเลย ปืนนี้เป็นปืนที่โหดร้ายมากปืนนี้เป็นปืนที่โคตรเกรงเลย เป็นปืนที่เราต้องหา ว่ามันมาจากไหน ขอจับมือได้ไหม เอ้า ไม่ใช่คนดีเหรอหรือไง อยู่ก็ต่อยหน้าเรา โอ้โห เรามีปัญหาอะไรเนี่ยซอมบี้ เราได้พบปัญหาแล้วซอมบี้จะมาโอเคปิดฝานี้ได้เลยนะ ไป โอ้โหไปเลยทีนี้เรากลับกันก่อนเถอะโอ้ พี่สว่านมาเหรอ หรือว่า พี่แกจะกลายเป็นซอมบี้ไปซะแล้ว อะไร อ๋อ หรือพี่แกยังปกติอยู่ ยังไงอันนี้คือมันเป็นเหตุการณ์ก่อนต่อย ยังไงโอ้โหโอ้ยขวนเลย โอ้ย ทิม โอ้ย เดี๋ยวนะ คือไม่รอดใช่ไหมพี่สว่านคือกลายเป็นซอมบี้ใช่ไหมโอ้โหโอ้โหมันมองหน้า บอกอะไรพุ่งมา ดูเหมือนจะไม่รอดนั่นไง โอ้โหปรากฏว่าพี่ไททันสว่านกลายเป็นซอมบี้ in your head ไปซะแล้วนะทุกคนโอ้โหตอนนี้กำลังศึกษากับปืน ถอดชิ้นส่วนวันนี้แกนพลังงานนั่นคืออะไร อย่าไปจับนะ มันต้องโดนดูดแน่นอน โอ้ขังไว้ก่อน เราเก็บไว้ก่อน ตื่นแล้วเหรอ นี่ไงเอาไปเลยลากไป โอ้มาที่สำนักงาน เวยเนยนะแบตโทรศัพท์จะหมด โหตอนนี้ยังไงโอ้โหโอ้เดินสวนสนามวิ่งและยังไงต่อทุกคนโหมาที่เมืองของพี่สปีกเกอร์มีแต่พี่สปีกเกอร์แล้วก็โปรโมทเต็มไปหมดเลยเต็มหน้าจอโอ้โหโอ้ มีคุณดอมด้วยนะทุกคน และยังไงเปิดประตู เข้าไปที่สำนักงานสักอย่างนะทุกคน ยังไง โหเขียวๆ โอ้อาวุธเหรอให้เรามาเลือกอาวุธเหรออุ้ยดาบแม่งโคตรเท่อะผมชอบดาบไอ้ฟ้าๆตรงนั้นอะแต่แกจะเอาดาบนี้เหรอ โหกับโล่ ดาบกับโล่นี้ยังไง ยังไง ฮะ ว้าว มันคืออะไรอ่ะมันคือลานฝึกซ้อมเหรอหรือว่าอะไร โอ้ ไม่ใช่มันคือ ลานต่อสู้เป็นลานประหารในการต่อสู้นะทุกคน มันจะเอาอะไรออกมาซอมบี้หรืออะไร โอ้โหซอมบี้จริงๆด้วยโอ้โหเราจะเอาโอ้โหเป็นเดียโบกอก้อนนะจ๊ะ เรนเจอร์ติงโอ้โหกินอย่างง่ายดาย ว้า ปลาใส่โอ้โหโล่ โอ้มีโปรโมทช่องเล็กน้อย โอ้โห แฮมโบลีนกระโดดตุ๋ง อ๋อยังรอดอยู่พิกลิโตของเรา โอ้ยใครปล่อยอะไร โหวาร์ปมาแล้ว อ๋อฉันมาช่วยแล้วจ้า ยังไงโอ้โห ไม่สนใจโอ้ สู้สู้ หมูฟัน ล้มและตายไหม วัดตูมระเบิดเลยทุกที่
People of Genesis, your enemy is not the Alliance, but the virus. You have to unite together for a common victory.
โอ้โห โอ้โห พี่สปีกเกอร์มาจัดการพี่ขวาน ยังไง โอ้เปิดประตูให้เราหนีไปก่อนหรือไง โอเค เราหนีไปแล้ว โอ้โห เป็นวงเวทวาร์ปโคตรได้โฆษณา โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณที่รับชมนะ โอเค เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะมาต่อนะครับ นี้เรามาจบกันที่ประมาณ 30 นาทีกว่านะ โอเค ผมจะแบ่งคลิปนี้เป็นประมาณ 6 part เลยแหละนะทุกคน เรามาหยุดกันที่ประมาณ 35.45 นาทีนะครับ 45 วิ โอเค ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไป โอ้ยเบื่อกับการที่ต้องคุยแชทแบบเดิมๆที่ไม่มีอีโมจิอะไรเลย แล้วทำไมนายไม่มาสมัครสมาชิกกับเราล่ะ ทางเรามีสมาชิก ราคาเพียงแค่ 20 บาท คุณจะได้เห็นอีโมจิตั้ง 4 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 คือการหัวเราะ <laughs> อันที่ 2 ก็หัวเราะเหมือนกันนี่ฮะ แต่อันที่ 3 นั้นมันคือการขอบคุณ อันที่ 4 คืออะไรรู้ไหม การเอาหมัดไปยัดหน้าคุณดูที่ไปกดติดตามเข้าใจไหมไอ้เวนไป